สวัสดีค่ะทุกคน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
วันนี้เราก็จะมากิน ยำกุ้งกับปลาหมึกนะคะผสมกันค่ะ
1 1 1 1 1 1
แล้วอันนี้ก็คือหมึกลวก
17 นาทีที่ฉันรอเธอ
กับกุ้งลวกนะคะ อร่อยมาก
เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน
ก็ เรา ลวก
17 นาทีที่ทรมาน
แล้วก็เอามาลวกค่ะ ก็ใส่
ไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
กินให้ดูนะคะ
ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
เวลาที่เรากินค่ะ ถ้าเรากินเปล่าๆมันจะคาวก็เลยต้องใส่ข้าวลงไปด้วย
ที่จริง ฉันเอง
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
ชอบเธอ
ข้าว10 บาท มีมะม่วงทุกวันเลยนะบ้านเราอ่ะ
มากเหลือเกินจะทน แต่ฉันเอง
ทุกวันต้องมีมะม่วง
ก็กลัว เธอจะไม่คิดเหมือนกัน ก็เราตั้งเป็นแบบนี้หัวตาดังเจ๊งทุกท
ใส่ซีฟู้ดนะคะ
ี
ใส่พริกแต่ว่าใส่ผัก
แล้วเมื่อไรจะได้คุย
ทุกอย่าง ส่วนนี้จะไปให้คุณพ่อนะคะ เมื่อวานซื้อกุ้งมา80ซื้อหมึกมา
เป็น100กว่าบาทมั้ง
100 กว่าบาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ
ค่ะคุ้มมากค่ะ
ส่วนมะม่วงนี่ต้องมีทุกเทศกาลเลยบ้านเรา
<laughs>
มันเป็นอะไรที่แบบว่าขาดไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ส่วนน้ำพริกแม่ก็ทำเองง่ายๆ
ใช่ค่ะใส่มะนาวด้วยนะคะมะนาวหอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆของน้ำใจไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะมีโครงการจะขายเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปกินข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย